ทุกคนคะ ทุกคนจำงาน Vsemble ก่อนหน้านี้ได้หรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยงาน Vsemble มีของออกมาขายแล้วนะ สามารถ pre-order ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะ เธอเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรกันบ้าง โห มีเสื้อยืดนะคะ มีทั้งสีดำและสีขาวเนี่ยตัวละ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท เสื้อยืดเนี่ยก็จะเป็นเสื้อลายรวมนะ มีแผ่นรองเมาส์ด้วยนะคะ ชิ้นละ ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทเพียงเท่านั้น กระเป๋าผ้าก็มีด้วยหญิง อย่าหาว่าไม่มีนะจ๊ะ เนี่ยฉันใช้บ่อยแน่อันนี้ เพียงราคาชิ้นละ สามร้อยยี่สิบห้า บาทเพียงเท่านั้นจ้ะ ส่วนอันเนี้ยเราไม่อยากให้พลาดเลยเป็นโปสการ์ดเซตนะคะ เซตละสองร้อยเก้าสิบห้า บาท ซื้อหนึ่งเซตได้โปสการ์ดของทุกคนเลยจ้า รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายของทุกสินค้าเนี่ยนะคะ จะนำไปสมทบทุนให้กับมูลนิธิ <laughs> รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ จะนำไปสมทบทุนให้กับมูลนิธิผู้พิทักษ์ป่าและรักษาทะเลนะคะ ทุกคนสามารถติดตามรายละเอียดของสินค้าได้ที่เพจโพลีกอนนะจ๊ะ เดี๋ยวซอนจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลย อืมอืมอืมอย่าลืมไปซื้อกันนะ